สุดชื่นมื่นกันเลยทีเดียวสำหรับวันคล้ายวันเกิดคุณหญิงก้อบุญญจินดา ภรรยาพลตำรวจเอกพจน์บุญญจินดาอดีตอธิบดีกรมตำรวจที่ผ่านมาซึ่งปีนี้ครอบครัวบุญญจินดา และคนสนิทต่างพร้อมใจกันมาร่วมแสดงความยินดี พร้อมคำอวยพรกันอย่างอบอุ่น โดยคุณดาวพรฤทัยบุญญจินดา คุณเอดวงพรบุญญจินดา คุณดังพันกรบุญญจินดา พร้อมเครือญาติได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ในช่วงเช้างานนี้เลยขอเก็บภาพวันแห่งความรัก พร้อมข้อความอวยพรจาก ไอ จี เดนรองเดชซึ่งมีข้อความที่คุณดาวเขียนถึงคุณแม่ไว้ว่า All for our dearest Mom รวมใจกันมาทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดคุณแม่ค่ะ หญิงเดียวในใจเพลงนี้น้องดังตั้งใจแต่งให้คุณแม่ และเป็นเพลงพิเศษ Bonus Track ที่ฉลองอัลบั้มดังที่ขายได้หนึ่งล้านตลับในเวลานั้นด้วยค่ะเพลงนี้ ยังเป็นเพลงที่คุณพ่อร้องให้คุณแม่ตอนที่เป็นแขกรับเชิญในเวทีคอนเสิร์ตของน้องดังด้วยค่ะ ดัง Fire Life in Concert คุณแม่คือดวงใจของคุณพ่อ และลูกๆทุกคนเสมอมา และตลอดไปค่ะกราบสุขสันต์วันเกิดคุณแม่นะคะ We love you Mom.